วันที่เก้าในหกเดือน
จะมึงมาฮะวันดีบ่
แม่ไอลินลี่กว่าในสุพรรษา
เอ่อสวัสดีครับอยู่กับช่อง เอ่อพังลิลลี่โอ้ยลิลลี่ฮะ แม่ลิลลี่บ่
แม่ไอลินลี่
แม่ชื่อลิลลี่นะครับ ก็ลูกสาวก็สุพรรษานะครับวันนี้ นะครับ อยู่ที่สวนประเพณีนะครับ คุณ น้องสุพรรษานอนหลับอยู่ครับวันนี้คุณแม่นะครับ คุณแม่น้อง สุพรรษาคือน้องลิลลี่ครับดูครับ ขออาหารแล้วครับ นี่ครับ แม่ลูกได้กี่เดือนแล้วฮะ วันที่เก้านี้จะถึงหกเดือนแล้วนะครับ น้องสุพรรษา อยู่ที่สวนประเพณีนะครับ ก็พอดี เนี่ยครับขออาหารนะครับ พอดีพี่เขาถ่ายไม่เป็นนะครับ ก็เลยจะลองถ่ายให้พี่เขาก่อนนะครับ ก็ ช่อง พังลิลลี่ น้องสุพรรษานะครับ นี่ก็จะลองถ่ายให้ พี่ๆท่าน เอฟ ซี ได้ดูนะครับ น้องหลับอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งให้น้อง พังลิลลี่ น้องสุพรรษาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ